กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 2 เนาะค่ะ ของวันที่ 17 นะคะ 17 เด้เนาะพี่น้อง ลงทุกมื้อก็หลงเนาะค่ะ 17 กรกฎาเนาะค่ะ 68 พี่น้องนะคะ เมื่อวานนี้เป็นจั่งใดค่ะ ได้โชคได้ลาภไปนำกันหลายหม่องหลายบ่อนเนาะค่ะ คลิปแรกที่แอดลงไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็น 55 งวดติดยังไม่หลุด แต่มาได้บนล่างนะคะ มาได้บนล่าง แล้วก็มันจะมีชุดนะคะ เดี๋ยวชุดใดแน่ ชุดเลขติดล่างที่เดินดีเดินยาวๆนะคะ ที่เดินดียังไม่หลุด เดินมาเป็นแปจักงวดแล้ว เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้างวดแล้วยังบ่หลุดพี่น้องเนาะค่ะ เอาสิเดินต่อบ่นะคะ ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้เดินต่อ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้ แอดเองกะบ่รู้คือกันว่าสูตรมันสิมาตัวใดนะคะ มันสิมาตัวใด มันกะ แนวทางมันกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ มีเข้ามีหลุด สู้กันไป พี่น้องก็เลือกตามสูตรที่รักที่ชอบล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้คือกันว่าสูตรมันสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มันก็มีเข้ามีหลุด แอดก็ยังย้ำคือเก่านะคะ ว่ามันมีเข้ามีหลุด เอาลงเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของเฮาก่อนเนาะค่ะ นะคะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง แดดออกแล้วเว้ย แต่เว้ากันเซาว่าหั่นเนาะค่ะ หลังจากที่ว่ามีแต่ลมวีวี เหมือนกับว่าฝนจะตกทางไกลบ่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ลมแล้วก็ครึ้มมาเลยเด้ แดดหัวตะออก ดำนา จ้างเพิ่นดำนาเมื่อวาน ตอนนี้เดินไปบักเยอะแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าอะไร ปูกินพี่น้องเอ้ย ปูหลายคักนะคะ ปูนี่ก้มลงตรงหน้าเฮานี่ไต่เป็น 10 โตแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเฮา โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย ปูเยอะมากค่ะ เฮ็ดจั่งใดกับปูพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่ 1 ค่ะ เพราะว่าแอดจะลงทางช่อง YouTube ก่อนจักสองคลิป แอดจั่งสิไปเดินทางช่องหลัก เฟซหลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ช้าแน่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าแอดเฮ็ดงานหลายหม่องเนาะค่ะพี่น้อง แอดเฮ็ดหลายหม่อง แอดคือเฮ็ดหลายแท้ สู้พี่น้อง เปิดโอกาสให้เจ้าของสู้ เว้าหลายแท้ เอาเวลาคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ เอาเวลาคือเก่า เพราะฉะนั้นขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้าใจเด้อค่ะ แอดเอาเวลาตั้ง 8 นาทีขึ้นค่ะพี่น้อง 8 นาทีขึ้น กะซั้นกะจะบ่ ได้ตามกติกาเพิ่นเนาะ เฮาเป็นลูกน้องเพิ่น เพิ่นสั่งเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องเฮ็ดไปนะคะ ว่ามันถูกอยู่ บ่แม่นแนวสั่งผิดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้สั่งแนวบ่ม่วน เพิ่นสั่งแนวม่วนอยู่ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเกิดตื่นเช้าขึ้นมาเฮาสู้อย่างเดียวค่ะพี่น้อง สู้ซะก่อน สู้ในสิ่งที่ถูกต้อง หนึ่ง ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ ถือว่าไปได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไปพี่น้อง จวดนะคะ ไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งเลขติดบนล่างก่อนนะคะ จั่งไปเบิ่งหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างเดินดีมากเลยค่ะพี่น้อง เดินดีมาก แอดเฮ็ดมาหลุดงวดเดียว ทำมากี่งวดเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 งวดหลุดหนึ่งนะคะ 10 งวดหลุดหนึ่งก็ถือว่าโอนะคะพี่น้อง ถือว่าโอ สูตร ส่วนสูตรเนี่ย จั่งว่ากันใหม่ สำหรับสูตรมื้อนี้มันบวกหลายตัวยาวๆ แอดจะเอาสูตรลงเฉพาะสูตรที่เฮ็ดง่ายๆนะคะพี่น้อง จั่งซี้จั่งว่ากันใหม่เด้อค่ะ โอกาสพร้อมเดี๋ยวแอดสิเอามาลงให้นะคะ เลขติดล่างนะคะ อันนี้เป็นเลขติดล่าง ชุดนี้จะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ 567 มาที่เลข 606 890 มา 87 123 มา 20 890 มา 06 012 มา 91 678 มา 26 เมื่อวานนะคะ สำหรับสูตรมื้อนี้ได้ 012 ค่ะพี่น้อง นะคะ เห็นบ่ค่ะ ขากล้องก็จะไปทางเพิ่นแล้วล่ะนะคะ ช่องน้อยๆ ต้นทุนของคนเฮาบ่เท่ากันก็จะเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ เฮาก็ต้องประยุกต์ใช้ในสิ่งที่เฮามี แล้วก็พอไปได้ซะก่อนเนาะค่ะ เฮ้ย แอดเว้าจั่งซี้บ่อยากอายคนติ บาง FC บางท่านมันจะทักมาจั่งซี้ เฮาพอเพียง พอดี พอใจกับสิ่งที่เจ้าของมี เจ้าของเป็น จงพอใจในสิ่งที่เจ้าของเป็น บ่แม่นเฮาก็เบิ่งอยู่ค่ะ ความเหมาะสมที่เฮาจะเอามาลงหรือเฮาจะเว้านะคะพี่น้อง อย่างน้อยๆ นี่คือตัวตนของเฮา อย่างน้อยๆ เฮาเฮ็ดออกไปมันเบียดเบียนเจ้าของบ่ สำหรับแอดว่าบ่เบียดเบียน เพราะว่าแอดพอใจกับสิ่งที่เจ้าของเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเฮามีน้อย เฮาก็สู้แบบน้อย ต้นทุนของคนบ่คือกันพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ได้มาหลาย อึ้งตึงเหลี่ยมเมาๆ เนาะ บางคนแค่สิยืนยังยืนยากเลยค่ะ ยังเซเลย เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดบ่เคยยืนเซ อย่าไปอยากยืนนะคะ สิได้รู้ว่ามันทุกข์ใจ มันลำบากส่ำใด สำหรับผู้ที่เพิ่นเหลี่ยมแล้วเนาะ อย่าไปดูถูกผู้ที่ด้อยโอกาส ด้อยวาสนา บ่มีผู้ใดอยากเป็นจั่งซั้นจักคนเนาะค่ะ อย่าไปบูลลีกัน ไม่ชอบเขาก็แค่เดินจากไป บ่ต้องไปเว้านำนะคะ จั่งซั้น เอาแคปเอาค่ะพี่น้อง งวดนี้ได้ 012 นะคะ 012 ไปดูสูตรที่สองค่ะพี่น้อง สูตรที่ 2 ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างที่เดินดีมากๆนะคะ ที่แอดเว้าไปเมื่อกี้ละ เดินมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดหลุดหนึ่งแอดถือว่าคุ้มนะคะหลุดงวดหลุดหนึ่งนี่หลักหน่วย หลักหน่วยเท่านั้นมีบางมือที่มันงวดที่หลุดหูบ่พี่น้อง หลุดจากหน่วยมันไป10อยู่ด้วยค่ะ แต่ยังอยู่ที่ล่าง หลุดจากหน่วยไป10แต่ว่ายังอยู่ที่ล่างไหมค่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่สูตรที่หลุดนี่มือที่หลุดเนี่ย0289ผลออก06หลุดโอ้ยโทษค่ะ หลุดจากหน่วยไปอยู่10นะคะแต่แอดจะยกกล่องสูงให้พี่น้องแคปเอา มันเดินยาวแล้วมันเอาบ่หมดเนาะค่ะ แคปเอาก้อนค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ แอดถึงบอกพี่น้องว่ามันบางสูตรน่ะเดินจนพลิกโผนะคะ บางสูตรน่ะเดินจนพลิกโผไม่ชนนะคะ ไม่ชนเลขติดล่าง กับรัฐบาลไทยสูตรนี้ติดล่างนะคะ สูตรหลักหน่วยล่างกับเลขติดล่างนี้ไม่ชน แต่มันชนกับตัวใดโหบ่คะที่แอดลงวังหันที่เป็นเลขติดล่างนี่นะคะ แต่แอดจะมาเทียบชนจริงๆ มันลงไปคลิปวังหันแล้ว แต่อันนี้คือชุดล่างทั้งหมด เอาไม้พี่น้องแคปเอาใส่กัน AI เพิ่นบ่คาเทียเพิ่นบ่เห็นน้ำเฮาเนาะแอดก็ย่านมันผิดกติกาเพิ่นแต่แอดก็อยากให้พี่น้องเห็นนะคะ ชนที่เลข0กับเลข8ณตอนนี้ที่เด่นล่างเนาะค่ะ แล้วก็เลขติดบนล่างก็890พี่น้องคิดเอาเองบัดนี้ ประกบกันเอาเอง เพราะว่า4สูตรนี้เดินดีมากนะคะ เดินดีมาก เอาออกก่อนเนาะเพิ่นจะเห็นก่อนนะคะเอาอีกแค่แวบจะเป็นยังนี่เนาะพี่น้องเนาะอยากให้เห็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้ 890 สูตรเลขติด 55 งวด ถ้าผ่านงวดนี้เราจะเป็น 56 งวดนะคะ 890 แล้วก็ชนกับเลขติดล่างมาหันค่ะ890 คือกัน ตอนนี้เลข 8นำไป 3 เลข 0นำไป 3 แล้วนะคะ พี่น้องเอาไปใส่วิจารณญาณเอาเองบัดนี้นะคะ 0 กับ 8 เท่ากัน 4 สูตรนำไปอย่างละ 3 สูตร เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ